สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปนี้ <laughs> เฮาก็สิมาต่อถึงตอนที่ อ่า เธอจะทำเช่นไร เธอจะอยู่หรือไป ภายใต้ความกดดันที่เกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินอ่าสิอดทนอยู่ได้ส่ำใดเนาะค่ะเนาะค่ะ ซึ่งหลังจากที่ได้รับความกดดันต่างๆค่ะอ่ายายลินกับลูกต้องอยู่ด้วยความอดทนค่ะพี่น้องค่ะค่ะ อยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่ได้เรียกว่าสามี แต่ณวันนั้นเขาเป็นคนแปลกหน้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะบ่มีเยื่อใยบ่มีสัมพันธ์ใดๆหลงเหลือให้อ่าซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะค่ะ สิ่งเหล่านี้เฮาสิต้องมีความอดทนอย่างสูงสุดพี่น้องค่ะ อดทนต่อความกลัวค่ะพี่น้องค่ะอ่าเอ่อยายลินอยากสิบอกให้รู้ว่า การที่เราเจอปัญหาต่างๆ อยู่ในต่างแดนแบบนี้นะสิ่งที่ทำให้เราอ่ากังวลมากที่สุดก็คือความปลอดภัย ความกลัวเนาะค่ะเนาะค่ะความกลัวที่เกิดขึ้นในหัวอกของลูกผู้หญิงต่างต่างบ้านต่างเมืองที่มาอาศัยเขาอยู่เอ่อหอบลูกมาอยู่นำเขา คิดว่ามันสิเป็นชีวิตที่สวยหรู มันสิเป็นทางเลือกสุดท้ายที่อ่าสิทำให้ชีวิตดีขึ้นอ่ามีมาตรการของของอ่าเขาเอิ้นหยังล่ะฮึเครื่องรองรับอนาคตของลูกผู้หญิงอย่างอย่างเรามากขึ้น นั่นคือความคิดของยายลินเนาะค่ะเนาะแต่พอมาเกิดเหตุอ่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอ่ามันได้พังทลายสลายไปกับอ่าอ่าอากาศแล้วพี่น้องคะดังนั้นแล้วเอ่อยายลินสิพาลูกหอบลูกหนีบ่ยายลินบ่หอบบ่หนีค่ะพี่น้องคะซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าเอ่อให้ออกไปอยู่หม้องอื่นเพื่อสุขภาพจิตที่ดียายลินบ่ไปพี่น้องว่ายายว่าจั่งใดยายลินก็บ่ไปพี่น้องคะยายลินสิก้าวพาลูกก้าวออกจากบ้านหลังนั้นก็ต่อเมื่อยายลินได้สิทธิที่ถูกต้องที่ตัวองค์ที่ตัวเองเรียกร้องสิทธิอันชอบธรรมของยายลินแล้วเท่านั้นค่ะพี่น้องคะได้เป็นเวลายาวนานแค่ไหน ที่เราต้องใช้ความอดทนอดกลั้น อย่างสูงสุดในบ้านหลังนั้นค่ะพี่น้องคะค่ะอ่าใช้เวลาเป็นปีพี่น้องคะใช้เวลาเป็นปีกว่าที่อ่าทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการอ่ายอมรับและข้อเสนอตกลงต่างๆเนาะค่ะเนาะค่ะในช่วงจังหวะที่ที่รอคอยอ่าเรื่องราวสิได้จบสิ้นลงนั้นก็ได้มีเหตุการณ์หนึ่งได้เกิดขึ้นพี่น้องคะค่ะหลายเดือนผ่านไปจากความร้อนแรงระอุภายในบ้านค่ะอดีตสามีของยายลินเลาก็สินึกรู้แล้วพี่น้องว่า มันผิด เขาผิด แล้วก็เหมือนเรามีความสำนึกอะพี่น้อง มีความสำนึก นี่คือเหตุการณ์ในการฟ้องหย่านี่ผ่านมาได้ครึ่งปีแล้วเด้พี่น้อง ผ่านมาได้ครึ่งปีทั้งๆที่เรายังอาศัยอยู่ในชายคาเดียวกัน แต่บ่ได้เว้ากันค่ะ ถ้าเพิ่นอยู่ในครัวยายรินก็สิอยู่เทิงบ้านกับลูกสิรอให้เพิ่นอ่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วธุระปะปังของเพิ่นในครัวก่อนยายรินจั่งสิลงมาใช้ธุระปะปังเจ้าของอยู่ในครัว ก็คือให้พื้นที่ซึ่งกันและกัน ถึงแม้นว่าสิบ่เว้ากันเนาะพี่น้องเนาะหกเดือนผ่านไปค่ะ จากผู้ชายคนหนึ่งที่ใช้วาจาเทิงและการกระทำข่มเหงเราให้เราเสียความรู้สึก ให้เราเกิดความหวาดกลัว ให้เราเกิดความกังวลต่างๆ จนมื้อหนึ่งเห็นยายรินยืน ยืนอยู่ในครัวแล้วก็กำลังล้างจานอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยเว้าขึ้น เพิ่นยืนอยู่ข้างประตูที่สิออกไปหาสวนปลูกผักยายริน เพิ่นว่า ผมขอเว้านำจักคำได้บ่ว่าซั้นว่า ยายรินก็ว่าเอ้าเว้าหยังก็เว้ามาตั่วเออยายรินก็ว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะค่ะอ่าอันผมขอโทษว่าซั้นว่า ยายรินก็เลยบ่ปาก มันอึ้งพี่น้อง มันอึ้ง ยายรินว่า ขอโทษ ก็ขอบคุณเด้อที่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 คุณยังใช้คำว่าขอโทษ เออ เลาก็เลยขอขอย่างเข้ามาใกล้ๆเลาว่าอย่าย้านผมเด้อผมบ่เฮ็ดอิหยังเจ้าดอกเลาว่า ผมขอกอดแหน่ว่าซั้น มันก็เลยเฮ็ดให้ยายรินน่ะน้ำตาไหลพี่น้องค่ะ ก็เลยด้วยความรู้สึกที่ว่าส่วน โอ๊ยเครื่องบินอีกละห่า อันด้วยความรู้สึกที่ว่าเราก็บ่ได้เป็นคนแย่เป็นคนบ่ได้มีคนจิตใจชั่วร้ายเนาะค่ะเนาะยายรินก็ปล่อยให้เลากอดเลาก็ไห้เลากอดแล้วเลาก็ไห้ ไห้พี่น้องคะไห้สะอึกสะอื้นยายรินว่าคุณไห้เฮ็ดอิหยังทั้งๆที่เจ้าของก็ไห้พี่น้องคะเออคุณไห้คุณร้องไห้เฮ็ดหยังเออคุณเป็นลูกผู้ชาย คุณกล้าเฮ็ดคุณก็ต้องกล้ายอมรับติคุณสิไห้เฮ็ดอิหยัง เพิ่นก็เลยว่าผมผิดผมขอโทษผมผมคือสิสูญเสียคุณกับลูกอีหลีนั่นล่ะซั้นเอ้าหัวแต่รู้ซั้นบ่นึกว่าหัวแต่รู้ซั้นบ่เรื่องราวผ่านมาจนสิเป็นครึ่งปีแล้วเออเจ้าสิเฮ็ดหยังให้มันถูกมันต้องเจ้าก็เฮ็ดซะอืม แม่นว่าสิเฮ็ดจั่งใดเราก็กลับคืนไปเป็นคือเก่าบ่ได้อีกดอก สายน้ำมันบ่เคยไหลกลับในมื้อนั้นที่ฉันให้โอกาสคุณให้คุณได้เว้าให้คุณได้ปรับความเข้าใจให้คุณได้นั่งลงคุยกับฉันดีๆเนี่ยคุณบ่เลือกคุณบ่เลือกเองมันเราถึงต้องมามีจุดนี้เออมีแต่เราสิก้าวหน้าต่อไปที่รักเอ้ยยายรินก็ว่าจั่งซี้ล่ะในใจน่ะยายรินเจ็บปวดพอตายแล้วพี่น้องแต่ยายรินอ่า เอาความเข้มแข็งของยายรินออกมาให้เขาได้มองเห็นว่า อ่าสิ่งที่ยายรินทำลงไปนี่ยายรินมีการตัดสินใจและคิดอย่างถ่องแท้เรียบร้อยแล้วถ้ายายรินคิดสิก้าวยายรินก็สิบ่ถอยนั่นคือนิสัยของยายรินค่ะพี่น้องค่ะยายรินก็เลยบอกเลาว่าคุณน่ะเป็นลูกผู้ชายให้มีความเข้มแข็งให้มีความแข็งแกร่งให้มีความเป็นหัวหน้าครอบครัวบ่แม่นเอ่อเป็นลูกติดพ่อติดแม่เออใหญ่บ่เป็นแบบนั้นบ่เอาคันซั้นคุณสิแต่งเฮ็ดหยังแต่งงานคุณแต่งงานรับผิดชอบผู้หญิงคนหนึ่งมาไสสิลูกเขาอีกนี่เอามาจั่งซี้คุณยังมาข่มเหงเขานี่มันถูกต้องบ่มันถูกต้องบ่อ่าโอเคคุณเฮ็ดผิดไปแล้วในเมื่อคุณสำนึกผิดฉันก็ให้อภัยแต่ว่าฉันสิขออยู่อย่างหนึ่งได้บ่เออให้เจ้าตัดสินใจอ่าจัดการกับทนายความฝั่งของเจ้าให้เรียบร้อยซะว่าอันใดที่มันถูกมันต้องอันใดที่มันควรสิเป็นของฉันกับลูกก็จัดการออกมาเพราะว่าฉันต้องการไปจากบ้านหลังนี้ฉันต้องการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับลูกของฉันฉันบ่สามารถที่สิอยู่ภายใต้ความกดดันบ้าๆในบ้านหลังนี้ได้อีกต่อไปเฮาสองคนสิเป็นประสาทมันบ่แม่นแค่เฮาสองคนลูกฉันอีกอะคุณบ่ได้คำนึงถึงจิตใจของเขาเลยค่ะยายรินก็เทิงใส่เทิงไห้เพิ่นก็ไห้ไห้พี่น้องคะได้แต่บอกว่าผมขอโทษผมขอโทษโอเคว่าซั่นว่าโอเคค่ะหลังจากเลาใช้คำว่าโอเคแต่ว่าก็บ่แม่นว่าคดีฟ้องร้องหย่าร้างกันนี่มันสิแล้วภายในเดือนสองเดือนมื้อสองมื้อเด้พี่น้องคำว่าโอเคของเลาก็คือเลาก็สิได้รับรู้นั่นล่ะว่าอันใดที่เลาควรที่สิตกลงปลงใจหรือว่าเซ็นเอกสารเออให้มันถูกมันต้องเพื่อสิได้จบสิ้นกันเพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้สิสู้กันไปอยู่สามปีพี่น้องคะจะสู้คดีความกันไปถึงสามถึงสี่ปีเงินก็สิเบิดเดะพี่น้องเงินค่าทนายความบ่แม่นน้อยๆเราสองคนก็จะเสียสุขภาพจิตไปสิสิลูกยายรินอีกค่ะอ่าดังนั้นแล้วคดีความฟ้องร้องหย่าร้างของยายรินนี่อ่าในมีมีเคสนี้เท่านั้นที่จบลงภายในหนึ่งปีพี่น้องคะเพราะหยังว่าติเฮาก็มาหันหน้าเว้ากันในมื้อหนึ่งค่ะพี่น้องคะในมื้อในมื้อที่สิต้องบอกว่าเฮ็ดให้มันถูกมันต้องซะอ่าในเมื่อเฮาอยู่นำกันบ่ได้แล้วฉันต้องการส่วนแบ่งของฉันออกไปใช้ชีวิตข้างนอกในเมื่อความซื่อสัตย์ความดีของฉันมันบ่มีเพียงพอที่สิเฮ็ดให้เจ้ามีความสุขหรือว่าบ่ว่าสิในกรณีใดๆก็ช่างฉันก็อยากให้คุณได้มีชีวิตใหม่ที่มีความสุขกับบุคคลที่คุณคิดว่าเขาให้ความสุขคุณได้เพียงพอในทุกๆด้านค่ะคุณก็สิได้ก้าวไปสู่ชีวิตใหม่อย่างสวยงามฉัน ก็สิได้ดูแลลูกของฉันต่อไปในมื้อทางหน้า อ่ะ ยายลินก็บอกเขาไปจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องคะ นี่คือความยาวนานนะคะ หนึ่งปีนี่คือสำหรับยายลินน่ะมันเหมือนสิบปีพี่น้องคะ ถ้าคดีความนี้ต้องยืดเยื้อไปถึง สามสี่ ปี สิบ่ตายติพี่น้องคะ สิไปอยู่แก่ใด สิไปอยู่แก่ใด โชคดีที่หนึ่งปีมันได้จบลงค่ะพี่น้องคะ ยายลินก็ได้ เอ่อ อ่า ความถูกต้องชอบธรรมต่างๆที่เฮาฟ้องร้องขอเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วล่ะพี่น้อง ยายลินก็มาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง อ่า ถึงเรื่องราวต่างๆแล้วก็ให้กำลังใจ ให้มาดามทุกๆท่าน ให้สาวเอ๋ยทุกท่านที่อยู่ต่างแดนที่ประสบปัญหาเรื่องเหล่านี้อยู่ จั่งใดก็ขอส่งกำลังแรงใจให้ทุกๆท่านผ่านพ้น อ่า วิกฤตชีวิตให้ตลอดรอดฝั่งเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าสิเป็นจั่งใดสถานการณ์ใดก็ขอให้เฮาใช้สติให้ได้มากที่สุดเท่าที่สิมากได้ ให้ใช้อารมณ์ให้น้อยที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ เพื่อความปลอดภัยของท่านเอง เพื่อผลประโยชน์ของท่านเองค่ะพี่น้องคะ บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้น สติเท่านั้นที่จะดึงเราให้ไปสู่เส้นทาง อ่า สู่แสงสว่างแห่งชีวิตได้ ถ้าเฮาขาดสติ เฮาสิบ่มาในจุดนี้พี่น้องคะ เราจะยืนได้ไม่ได้สวยงามอย่างที่ยายลินได้มาทุกวันนี้ ค่ะ คลิปนี้ยายลินก็ขออนุญาตบาดคำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้านะคะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาส่งกำลังแรงใจ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย